มันมันแบบมันหน้าเหมือนเขี้ยวอ่ะหมายถึงว่าน้องน้องหน้าเหมือนเขี้ยวอะไรเงี้ยเหมือนเป็นที่พี่จับเพื่อพี่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอยากจะแบบเออเหมือนแบบหืมแบบหืมอะไรอย่างเงี้ย
เอ็นดู จริงเขาคือใคร
ที่ไม่ใช่น้องหมีเนยเป็นหมีจริงๆหมายถึงว่า หมายถึงว่าหมายถึงว่า เอาเอาที่ซีเรียสนะหมายถึงว่าเราก็ไม่รู้ว่าว่าหมายถึงว่าข้างในเขาเป็นเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็มันก็อาจจะไม่สมควรจริงๆในมุมนึงอะไรเงี้ยแต่ผมผมก็ผมก็อาจจะคิดน้อยหรือว่าไม่ได้ไม่ได้คิดไปจริงๆก็ ยังไงดีล่ะ <laughs> ก็จริงๆผมผมผมก็ผมก็รู้สึกว่า อ่าได้ได้ได้ดู ได้ดูอ่าคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยดูอยู่บ้างอะไรเงี้ยมีมีแบบคนส่งมาให้ดูบ้างทั้งอ่าทีมหรือเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า อ่าก็เข้าใจเข้าใจในมุมในมุมของของคนที่หมายถึงว่าแฟนๆของ ของพี่หมีเนยอะไรเงี้ยที่เขารู้สึกว่าว่าหมายถึงว่าไม่พอใจอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ก็ขอโทษขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่ที่จะรู้สึกว่าเออเราเราก็คิดน้อยด้วยอะไรเงี้ยในในมุมหนึ่งคือเราไม่ได้คิดอะไรจริงๆอ่ะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าเราเราก็มันมันแบบมันหน้าเหมือนเขี้ยวอ่ะหมายถึงว่าน้องน้องหน้าเหมือนูเขี้ยวอะไรเงี้ยเหมือนเป็นที่พี่จับเพื่อพี่ๆอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากจะแบบเออเหมือนแบบหืมแบบหืมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนแบบเราเราเราก็อาจจะอาจจะลืมลืมคิดลืมอะไรไปอะไรเงี้ย
เอ็นด อาจจะพุงเลยเธอ
ไม่เห็นมีพุงเลย ก็เลยก็เลยอาจอาจจะหมายถึงว่า
คือด้วยความน่ารักแหละเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากใกล้เขาเราก็อยากจะแบบว่าเออมันเขาดูน่ารักนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่ใช่ครับผม ใช่ ก็ก็ก็ตกใจแต่แต่ผมก็เข้าใจเขาในในในมุมหนึ่งนะอะไรเงี้ยคือคือผมเห็นคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าข้างในเป็นเป็นเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วหมายถึงว่าไปไปไปกอดตรงเนี้ยมันแบบใกล้กับบริเวณแบบหน้าอกอะไรเงี้ยเออผมผมก็เข้าใจใน concern นั้นเพราะว่าจริงๆแล้วพูดตามตรงคือเราก็ไม่รู้ว่าหมายถึงว่าข้างข้างใน
จริงๆเขาคือใคร
ที่ไม่ใช่น้องหมีเนยเป็นหมีจริงๆหมายถึงว่า หมายถึงว่าหมายถึงว่า เอาเอาที่ซีเรียสนะหมายถึงว่าเราก็ไม่รู้ว่าว่าหมายถึงว่าข้างในเขาเป็นเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็มันก็อาจจะไม่สมควรจริงๆในมุมนึงอะไรเงี้ยแต่ผมผมก็ผมก็อาจจะคิดน้อยหรือว่าไม่ได้ไม่ได้คิดไปจริงๆก็ก็ถ้าใครไม่พอใจผมก็ขอโทษขอโทษจริงๆครับผม
มาของของพี่ปีที่เจอซาแซงมาอีกรอบหนึ่ง
ข้างในของพี่มีแต่
ไม่ใช่
บิวกิ้นค่ะ
อ่า อ้าว
อ๋อยังไม่ได้ถามเลยเหรอ ก็ได้ก็ได้พี่
มาถึงประเด็นซาแซงที่เราที่เจอมา
อยู่ดีก็จั่วขึ้นมาเองเลย อยู่ดีก็จั่วขึ้นมา
เมื่อกี้ดูเงียบไง
อ่า
อ่า
ข้างในของผมเนี่ยนะมีแต่ กล้ามหน้าอกไม่ใช่อ๋อ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ